Hello Hello ทุกคนป๋าไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอโทษที่ react ช้านะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ป๋าไม่อยู่บ้านนะแหมมาคอมเมนต์ป๋าหนีเที่ยวป๋าหนีเที่ยวกันเต็มไปหมดเลยนะก็ใช่นะสิป๋าหนีเที่ยว <laughs> เอาล่ะอย่าเสียเวลาเพราะว่าตอนนี้มี ยี่สิบ นาทีเลย ไปดู มา มันจะ Absolute Cinema ขนาดไหน นี่มัน G-Man Jaeger G-Man Jaeger ได้ทำลายฐานทัพของ เฮ้ย เอาละเรามาดูกันว่า ไททันดินสอจะสู้ได้ยังไงเฮ้ยมีพลัง มีพลังน้ำแข็งด้วยเหรอ นั่นคือพลังอะไรวะ โอ้โห โอ้ยระวังระวังระวังมันก๊อปปี้ ว้าว ฉากโคตรอลังการ เดี๋ยวมันก๊อปปี้ดินสอโอ้มันมันผิว โอ้โหทุกคนทำได้โคตรดี ทำนานแต่ทำได้โคตรดี โอ้ เอ้าเอาลืมไปแล้วเหรอไททันทุกตัวมีพลังแกนกลาง อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนกระทำชำเรา ไททันดินสอนี่เกือบโดนกระทำชำเราแล้ว โอ้แต่แขนขาดไปแล้วว่ะ เอ้ย โอ้ยมันเอเลี่ยนปะทะพีเดเตอร์ แขนโอเคเป็นไอ้ด้วนทั้งสองคนวาดแขนขึ้นมาใหม่ โอ้โหมันก๊อปปี้อย่างลบแล้วไงน่ะ ดูดิ ชิบเป่งแล้วไง มันแพ้ทางยางลบปะสิเนี้ย โอเคโอ้ ว้าว โอ้ยเอา นี่มันที่หยดปะเนี่ย พี่อะไรนะพี่ยักษ์ปะเนี่ยโอ้โหลูกซองที่หยด ว้าว เฮ้ย โอ้มันสู้ยากอ่ะจริงๆเคาน์เตอร์ไททัน ไม่ไม่
You look different, Kitsy.
โอ้กะแล้วมันสู้ไม่ได้
Sethan.
Well, yes and no. I'm the pilot of this Titan. My own body is somewhere else.
Chief told me what you did, but I couldn't believe it. Did you really kill innocent children?
That's an interesting topic to discuss, but not for now. Ketsy, I did my best to convince my father, but he disappointed me. A shame he couldn't understand my purpose. But you're different. You and I share something special. You know me. I know you. We both understand each other.
So please, Ketsi, join me. And together we'll prove how the weakest can reach beyond the strongest.
Stop. Shut up. I said, shut up, you traitor!
โอ้ย โอ้ย โอ พี จัด โอ้ต้องให้โกรธ Holy shit! เฮ้ย ขอโทษทีที่บอกสู้ไม่ได้ ดูดิ โอ้ถึงกับวาดสตีฟขึ้นมาจัดการวาดสตีฟขึ้นมาปล่อยเลเซอร์ได้อีก โอ้ยแต่ดูเหมือนว่าจะ overheat นะน่ะ หน้าเนอร์ล้าวหมดเลย ไอ้ยาสู้ได้เฉยว่ะชนะด้วยเอ้ยอย่าเป็นไรนะเว้ย โอ้มัน overheat อ่ะใช้พลังเยอะเกินไป โอ้ เมื่อกี้มันบอกจะเอากบเหลาดินสอไหม <laughs> โอ้ยพี่สามต้องการกบเหลาดินสอไหมเนี่ยโคตรพระเอกพี่สามโคตรพระเอก feel พระเอกจัดเฮ้ยโอ้โหจินคู่นี้ว่ะจินคู่นี้จัดลูกออกมาจะเป็นครึ่งทีวีครึ่งดินสอ <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวโอ้การต่อสู้เมื่อกี้ทุกคนเออเออวาดวาดเขาหน่อยซ่อมเขาหน่อย
You overdid it.
You overdid it นะเห็นไหม
You're too close to dying.
Considering our current situation, I don't think we'll be able to survive if we don't risk.
อาจจะไม่ได้แปล
You are not the only Titan out there.
ให้ฟังนะเพราะว่าถ้าแปลให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวมัน
But, uh,
เดี๋ยวมันจะแบบเสียสมาธิในการดูเนื้อเรื่องนะเพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องมันค่อนข้างเข้มข้นจัดเลยล่ะเมื่อกี้เขาพูดอะไรเนี่ยเห็นไหมพอพูดปั๊บมันไม่ได้อ่านเลยไม่ได้ฟังเลยเขาพูดอะไร
speaking about risk.
Risk.
You are not the only Titan out there. But, uh, speaking about risk.
เสียงเหมือน <laughs> เสียงเหมือนคุณดับฟักบูมเลย
Chief, are you sure about it?
Yes, C-Pen's actions and behavior has opened my eyes. So from now on, we'll no longer hold back and we'll have to fight with all that we have. But be aware of one thing.
มันเป็นอุปกรณ์อะไร สักอย่างนะ
Giving up all of our resources for this fight is my decision, because I don't want you to push yourself to your limits. You can drain every last atom of these resources, but don't you dare to exhaust yourself. I don't want to lose you.
โอเค เหมือนจะเป็น energy อะไรสักอย่างนะทุกคนพลังงาน
Chief, about C-Pen, you're not responsible to carry his mistakes.
ใช่ ไอซีเพน มันเป็นเด็กเวร
It's not yours either.
เอง เอาล่ะ พระเอกตลอดกาล อัปเกรดมาเรียบร้อย ไอ้กลายเป็น cinema จากนี้ได้ดูไปแล้วนะใน spoil เอ้ย ใน teaser อืม อ๋อ ก็คือจะ warp เข้าไปจัดการ G-Man ข้างในไม่ได้นะ มันมีอุปกรณ์ที่ป้องกันการ warp ขโมยเข้าไป
Well, I guess dying is a day worth living for.
อยู่
Steve and Speaker are about to arrive. Seems like we have to go by the Pencil's plan. They have enough resources to support the Titans for the final battle. Now the only thing we need is a good distraction against the first line of their troop, which, I suppose, the elite camera jets will do the job. Why you're shouting at me like I'm the chief, Pencil? I'm angry too, but we'll have to save that conversation for another day. If there's going to be another day.
โอเค เหมือน เหมือนเผ่าดินสอเนี่ยมันจะเก็บไอ้ resource เอาไว้อะพวก energy เอาไว้อะแล้วก็เอามาใช้ที่ที่สามโมโหคือมีตั้งนานแล้วทำไมไม่เอามาใช้ แล้วก็คง <laughs> Shut up <laughs> ฉากนี้ไม่ไม่เห็นใน teaser เอาละโอ้โห คู่เดือดอีกคู่หนึ่งทุกคน ยังไม่เอาจริงอีกเหรอ น่าเบื่อจริงๆ เอาแปลให้เฉย อ๋อฉากนี้เห็นใน teaser นะ เดี๋ยว Future Future Clockman จะมาช่วย เนี่ย Future Clockman โอ้โหสร้าง barrier ได้ตัวเท่าไททันน่ะ
Wasn't what I saw in future.
จริงด้วยเขาพูดว่า this wasn't what I saw in future ไม่ใช่สิ่งที่เห็นเลย แสดงว่าเขาดูอนาคตมาแล้ว แต่เขาก็ไม่เห็นซินิสเตอร์นะ ซินิสเตอร์น่าจะมีพลังในการพรางตัว
You have so much confidence.
ไม่ให้ใครเห็น
Do you really think you're the source of all Clox's powers?
I am what I say.
เออตัวเล็ก ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ถึงก็หัวหมุน หัวมึน หัวหมุน
Timeline zero one. Chief revived you with a mix of his powers and mine. But the power he stole from me was too much. Besides Chief himself, it instantly killed them all. Do you know what that means? You're not the source of all Clox's powers. You're just a tiny piece of me.
He is your father?
<laughs>
Are you trying to be funny?
When Chief was stealing my powers, I used those few seconds.
พ่อ พ่อเองเหรอ นี่พ่อเองเหรอ
I slowed the time, making those few seconds pass like a thousand years for me. I made an illusion of the entire multiverse in my head, checking all the possibilities in future, choosing my perfect destiny, leading myself to absolute victory.
โม้มามากพอแล้ว เมื่อกี้มันพลังอะไรวะเนี่ย เออโอ้โห นี่ หลบหลบ โอ้ โดนเข้าไปเต็มหัว โอ้โห
There are multiple ways I can be humiliated, defeated, and trapped. I'm not invincible after all, but I made sure to become one. As I saw all those different destinies of mine in future timelines, and picked the one that leads me to my perfect dominion.
You can try. Stop holding back and hit me with your best move. Do it if you can.
You asked for it. Order. Infinite boost.
อะไรคือ Order Infinite Boost โอ้โห
Taste the holy sword.
ว้าว
To hell with it.
ขนหัวลุก ตัดคอขาดเลย
Illusion.
โอ้โหมันเป็นแค่ภาพหลอน
Was that your trump card?
โอ้มันเก่งจริงๆว่ะ นี่ไททันคอกเอาจริงแล้วนะเนี่ย
Playtime is over.
หมดเวลาเล่นแล้ว ไททันคอกย้อนเวลาไม่ได้ด้วย โอ้ยทำไมมีความรู้สึกไม่ดีวะทุกคน ความรู้สึกไม่ดีโคตรๆนั่นคือแรงโน้มถ่วงอะนะ
Thousand years.
กว่าพันปีมาแล้ว
Thousand years I witnessed millions of possibilities. Thousand years I saw those future timelines I died. I only needed one risk. And finally, with this sword in my hand, I'll reach my perfect dominion.
Order. Gravity reverse.
ควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ด้วยเหรอ
You will try, and you will fail. And the most satisfying part is, your actions will cause my victory.
โอ้ยเอา เอา ไอซินิสเตอร์เนี่ยมันมั่นใจจัดเลยนะ เพราะว่ามันเลือกไทม์ไลน์นี้มาเอง
Do you want to know how? You will suffer again and again and again. And the ones who finally see the light of hope, you'll face the soul-shattering truth.
อุ้ยเวนเอ้ย
And Then you will sacrifice yourself. You will reboot everything. After that, in the new world, a multiverse without you, I will begin my perfect dominion. Try to make a change if you can. I'll enjoy your suffering.
จักรวาลนี้เด็กเวรเยอะจังวะ เอาละ
God of Chronoverse, my ass! Time Strike!
Time Strike เว้ย เอาไปจักรวาลไหนเนี่ย เขาจะไปจักรวาลไหนกันวะเนี่ยทุกคน
Absolute cinema.
เออ Absolute Cinema จริง
But, well, that can't be good. Ethan, Mister zero ninety-nine, do you copy?
What is it, Isa?
The battle of fate for the multiverse has begun.
What's that supposed to mean?
Huh? Isn't that obvious?
Listen, I'm really having a tough time here, so please stop playing games and be more specific.
Sinister is free! Oh, God, you didn't have to ruin my line.
On my way. Bring the others.
You're welcome.
นี่น่าจะเป็น Future Clockman จากอีก Multiverse หนึ่งนะ โอ้ ว้าว ฉากเมื่อกี้นี่มันอะไรกันทุกคน เดี๋ยวจัด อ้าว นี่มันไม่ใช่แก๊งพี่เท่ป่ะ ใช่ป่าวะ โอเค กองฝูงบินกลุ่มแรกเข้าโจมตีแล้วทุกคน เพื่อที่จะเปิดทางให้เหล่าไททันเข้าไป ว้าว นี่มันเหมือน ไอ ดี โฟร์ เลยทุกคน โอ้โหโอ้โห ลุ้น โอ้ มันทำไมตอนนี้มันทำได้โคตรดี เขามาทำได้ดีเกินคาด ดูไปก็ลุ้นไปนะ โอ้ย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 ผิว ผิว ยางผิว โอ้ จัดไป ไอ้พวกจีเหลี่ยม ดูดิทุกคน ดูฉากสิ เฮ้ย ระวัง ระวังมันยิง นั่นไง พูดยังไม่ทันจบเลย มันจะยิงปืนใหญ่ใส่มาแล้ว โอ้ย เออ โอ้ นั่นไง ไม่ได้ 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 I'm hit I'm hit Oh my god มาแล้ว แก๊งดินสอ อุ้ย มีระบบ invisibility ทำสำเร็จแน่ ทำสำเร็จแน่แบบนี้ อะไรอะ warp เหรอ warp หรืออะไร warp จริงๆด้วย เอาละ Surprise motherfucker ว้าว เย้ เย้ ลุย ลุย เออ โอ้โหโคตรเฟี้ยว เอาล่ะ หาทางเข้า หาทางเข้า เข้าทางไหนได้ เดี๋ยวโอ้โหจะไปปาดหัวเข้าไปเลยล่ะ ว้าว นี่มัน Attack on Titan Attack on Titan ชัดๆ Attack on Titan เวอร์ชันกันดั้มอ่ะทุกคน เฮ้ย เอาล่ะ โอเค เข้ามาได้แล้ว เข้ามาได้ยัง ยัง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 ข้างหลังนู่น ระวังข้างหลัง โอ้ค่ะโอ้ไม่ใช่แค่ข้างหลัง สามร้อยหกสิบองศาเลย เอาไงดี เหล่าพี่น้อง ดูข้างบน ไอ้พวกงั่ง ไอซ่าใช่ไหมจำลืมชื่อแล้ว
This is all thanks to you, Chief.
โอ้โห พอมี energy ปุ๊บ พอมี energy ปุ๊บ โอ้ได้ ได้ไททันทุกเวอร์ชันเลยเนี่ยทุกคน ทุกเวอร์ชัน ไม่ใช่แค่ทุกคนนะ ไททันทุกเวอร์ชัน เอากลายเป็นว่า ไททันเพนซิลกองสุดวะ <laughs> จบแล้วเหรอ ทุกคนครับประวัติศาสตร์โลกต้องจารึกตอนนี้เอาไว้เลยโหไม่อยากจะบอกเลยอะแต่ต้องพูดจริงๆว่าตอนนี้ทำได้ดีกว่าต้นฉบับอะเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ fan-made ทำได้เฟี้ยวกว่าต้นฉบับแบบไกลโขอะทุกคน คือตอนนี้เนี่ย Dom Studio ไม่ได้แค่เอาไททันมาต่อยกันอีกแล้วนะ เนื้อเรื่องโคตรเข้มข้นเลยเดี๋ยวป๋าต้องไปดูคุณแมวคนกายสรุปอะเอาจริง แต่รวมๆแล้วตอนนี้คือโคตรสุดป๋าชอบมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ